สิไปไส
อืมแบบนี้มันมันมันออกบ่นี่ หือ แบบนี้มันออกบ่
สระผม โอ้ย
หือ
ผมเปียก เป็นหยังคือบ่เมือเรือนสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะหมอเมื่อหน้า มาถา
ขณะนี้จักโมง
นอนครับ
จักทุ่ม สองทุ่มยี่สิบสี่ เป็นหยัง ยายคือบ่ไปเรือน ตะลุยสิตื่น
ออกไป
ได้ยินบ่
ฮะ
ได้ยินบ่คะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อืม มาแล้วมาแล้ว สี่ล้าน สี่ล้านหกโอ้ยหกล้านสี่หกล้านสองหกล้านเจ็ด ได้คลิปเดียวมื้อนี้เพราะว่ามาดึกแท้จ้าเฮ็ดหยังกัน คือบ่นอน สวัสดีค่ะพี่เจยสวัสดีคนบ้านน้ำเขียว คนบ้านน้องกา ดีจ้าสาวเจ้ยสวัสดีค่ะพี่น้อง
ที่มา ที่มาเป็นมวยอยู่ยี่
ยีมนอีอยู่ยีใต้แล้ว
มึงเนี่ยมาเป็นมวยมน
อีอยู่ยีใต้แล้ว
ยายยายถ้าท้องอะไรหนีเลยจะมาเป็น
เบิ่งติล่ะ
มวยมน
เป็นตาเลต้นคัก ปกตินี่บ่ใช้เวลาที่สิมานั่งอยู่เรือนสาวเจ้ยเด้อค่ะพี่น้อง คันบ่มีหยัง เป็นไรน้อเขาว่า ยายเจ็บท้องออกลูกติหรือว่าบ่าววิทย์เจ็บท้องออกลูก คลอดนอกมดลูก
เออ
ท้องนอกมดลูก
ยายว่าเป็นหยังดอก
พาวิทย์ออกกำลังกายโลดละอะอะอะพุ่นน่ะ อยากไปหาจางสาวเจ้ยหาโอกาสอยู่จ้าวันหมิงชาแนล อิหยังโอ้วุ้นหมิงชาแนล
อืม
อยู่บ้านใดคะ สวัสดีค่ะพี่เจ้ยบัวผัดนามสอนสงสัยเมาแดด เอ้ามาแล้วบัดทีนี้
มาใจ
โทรศัพท์มาแล้วบัดทีนี้
มาค่ะ
พอดีว่า สิ เอาอิหยังไปส่งยายเลิศ
เอาข้าวโพด
เว้าให้ถูก
เอาข้าวโพดไปส่งหลวงพ่อหลวงตา
อืมพอดีว่า
อืม
ได้คลิปเดียวก็คิดฮอดพี่น้องไปซั้นแหละพี่น้องเอ้ยก็มานี่ซื่อๆพอดีเก็บข้าวโพดข้าวโพดยายโตด หลวงพ่อเพิ่นสั่งพอดีเพิ่นมาค่ำเพิ่นไอ้นี่นะ พู้นแหละไปส่งประมาณสองสามทุ่มนี่แหละ เพิ่นกำลัง โทรมาสงสัยเมาแดด คอมเมนต์มักยายอารมณ์ดีคัก
อืม
อ่าก็บ่ เสียงฝนย้อยแหมพี่น้อง
คุณหน่อยล่ะ
เสียงฝนย้อย
อืม
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสาวเจ้ยคือบ่นอนค่ะ
อืมนอนบ่หลับ
แล้วข้าวโพดไปส่งอยู่ไอ้นี่ ปั๊มน้ำมันปตท.ท่าตูมโอ้ยพอดีฝนย้อยว่าทีนี้
อืม
ไปเก็บหอมเด้อโอ้ยฝน
ฝนฝนไปได้บ่น้อ
ฝนฝน ไปได้อยู่เรานั่งในรถ
ติ
นี่แหละก็เลยอันนี้ ทักทาย
อืม
สาวเจ้ยและเสี่ยวเฮาพุ่นนะเด้อจ้าป้าป้าหน้าพุ่นนะเสี่ยวอือรุ่นเดียวกัน
ผู้ใด ดี
กับอ่าคุณป้าดวงใจอีกท่านหนึ่งที่เป็นเสี่ยวยายจาเมกา
รักนะ รักนะ
หลวงพ่อเพิ่นมาเอาแตงโมอยู่พยัคฆภูมิพิสัย อยู่มหาสารคามพอดีเพิ่นสิอันนั้นเพิ่นสั่งข้าวโพดไปเฮ็ดทานไปเฮ็ดไปเฮ็ดแจกอะนะ
เพิ่นจะเอาไปเพิ่น
ก็เลย
ผู้ใดอยากไปหาเรา
ลวงมา
มื้ออื่นเช้าไปเอาได้เลยแจกฟรีแล้วว่ะ
แม่นแม่นมื้ออื่นเช้าไป
อืมเราไลฟ์สดมาเลย
มื้ออื่นเช้าอยู่วัดวัดพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการเด้อค่ะเด้อผู้ใดอยู่ไกลไปเอาข้าวโพดซิมข้าวโพดยายโตดหลวงพ่อเพิ่นอ่าสิแจกข้าวโพดแล้วก็แจกบักแตงโมนำ
แจกบักแตง อืม
อยู่วัดพระสมุทรเจดีย์พรุ่งนี้เช้า มื้ออื่นเช้าประมาณจักโมงเจ็ดโมงหรือสองโมงประมาณ
แล้วเราว่าสิไปฮอดแจกบ่นี่
ฮะ
แจกไปฮอดบ่เราว่า
ไปแจ้งไปฮอดบ่ก็มื้ออื่นเดี๋ยวถ้าเบิ่งติดตามนำเฟซเพิ่นนั่นแหละผู้ใดอยู่ใกล้น้องตี้ทักทายบ่าววอนให้ล่ะอ้ายวอน
อืม ไปกลับไปหรือยัง
ตาโดยนอนแล้วบ่ปิดไฟแล้วเหลือไฟดวงหนึ่งกำลังอันนี้เบิ่งยังบ่นอนกันอีกเหรอคะสาวเจ้ยหน้าขาวแท้ลูกพร้อมอาบน้ำ
นอนบ่หลับ มาเด้อมานั่งเป็นหมู่กับยาย
พร้อมพร้อมอาบน้ำแล้วใหม่ๆเด้อนี่พี่น้อง
มาพี่สิเปียผมให้
บ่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 ต้องบ่ต้อง
เปียอะไรจะดันออกมาเด้
บ่
ดันออกมา
สวัสดีค่ะสาวเจ้ยคนสวยสวยวันสวยคืนแท้น้ออ๋อกุ้งคนอีสานคุณเพื่อนคุณเพื่อนอยู่อิหยังฝรั่งเศส
อืม
อืม
ฝนตกบ่
ยายี่ยาหยีไม้สาวเจ้ยอยากเบิ่งป่นหนูสิงตาสวดอีกพุ่นล่ะขุดกันนี่
ไปกวนหมองไหนอีกเขาอันนี้อยู่
มื้อคืน มื้อคืนลงคลิปไปแล้วค่ะป่นป่นหนูสิงใส่
อืม กวนแล้ว
ใส่ไอ้ใส่เขียดทอดป่นใส่กัน
ลืมใส่บักม่วง
อุ้ย
ลืมหอยใส่บักม่วงแต่ก็แซ่บกุ้มถีบไป คุณยายได้นอนบ้างไหม
บ่
บ่
ยายบ่นอนยายสิมาเป็นหมู่สาวเจ้ย
แม่นสิเอาบักแตงโมไปส่ง
ไปทางไหนไปกัน
โอ๊ยข้าวโพดนี่จั่งซี้ว่ายายเลิศพามาเขาก็พา
มันตัวใหญ่อีกล่ะบอกว่าอยากกินน้ำในกันตอกเดียวกัน
เนี่ย คือมาดึกน้อจ้าอ่าพี่ตา สวัสดีค่ะพี่ตา Family Lifestyle
อืมนี่หยัง
ลากขามาแล้ว
ไผ
เอ้ย
ผู้เดียวตัวลากขา
แม่นบ่
ตาโดยนะ
เออ
แต่ด้วย
แสดงว่าปวดเหี่ยว
อุ๊ย อุ๊ย
ว่าจะนอนหลับล่ะ
ตาโดยแล้วหายมา
จังไหน
หาผู้หาผู้ใดมา
เมื่อได้ยินเสียงสิมามามา
รับรับอยู่ในนั้นบ่อยู่ในนั้นอยู่ในโทรศัพท์นั่นโทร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 
โทรหาเพิ่น
บ่มีเบอร์หลวงพ่อ
มีมีมี
นี่เรื่องของยายนี่
อืมมีมีมีฟ้าเหลื่อมแล้วนะตาโดยตอนนี้ฟ้าเหลื่อมฟ้าแลบว่าสิมาทักทาย
นี่เอาเบอร์ยายนี่
จักนิดจักหน่อย
ของยายมีอยู่นี่
โทรแล้วยาย
เอาข้าวโพดไปส่งอยู่ปั๊มน้ำมันท่าตูมประมาณจักหน่อยนี่ล่ะค่ะก็เลยคุณคุณยายก็มานำสิไปกับสาวเจ้ยกับบ่าวบีดกับน้องกายยายยังไม่กลับบ้านเหรอเขาว่า vivo วายสิบเอ็ด
โทรแล้วยาย
จ้ายังบ่ทันกลับจ้า
กินข้าวแลงยังกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับปลาทอด
ปลาทอดปลาหยังทอด
ปลาหยังดอกลูกสาวเอาไปให้
มันฉลาม
อีแม่เลิศแซ่บบ่ส้มผักกามเขาว่ายังบ่ทันได้กินประมาณอีกสองสองถึงสามวันเด้อค่ะเด้อ
ยังบ่ทันได้กินเลยจ้า เอ้าน่ะบ่ตัดบ่ได้ตัด
โอ้ อ่ะ
โทรตามกัน
เราตามกันเราก็ว่างแล้วแหละ
สายบ่ว่างเอาว่างโทรแล้วว่างแล้วโทร
อืม
มันก็สิได้ไปแล้วแหละค่ะพี่น้องลูกเป็ดขี้เหร่สวัสดีค่ะสาวเจ้ยคนสวยกับยายจำอุ๊ยโทรหาทุกคนยังแต่โต๊ะแตกโต๊ะแตนอยู่
สวัสดีจ้า หัวใจ
อิหยังอ่ะกิน
เหม็น
โอ้ตาย
ปรับปรุงเรื่องกินเด้อยาย
ตาโดย
สาวเจยกำลังไลฟ์สดจ้ายายมันอยู่ในสาวเจยเลยจ้า
โอ้ยมื้อนี้มาทันพี่เจย I am raining นะ เอ็น อาร์ เค สุรินทร์มีเรื่องหยังเธอสาวเจยโอ้ย
ถามหลวงพ่อแล้วออกมาแล้วบ่
ฮะ
ก็อันนี้ไปมาหมาไปสั่นแหละเธอ
อุ้ยบ่ได้แตงโม
มาหมาไปสั่นแหละอันนี้พอดีว่า
อืม
ฮะ
เราบ่ได้แตงโม
อุ้ยว่าสั่นรถว่างหมู่เฮาไปขุดอันนี้เลย
เป็นหยัง
ขุดบักมันแก้วเพิ่มไปอีกตืมมันมืดฟ้าเหลื่อมฝนกำลังรินจ้าเดี๋ยวเอ่อตอนนี้กำลังสิออกไปเบิ่งขุดเบิ่งตัว
หลวงพ่อออกมาแล้วบ่
ออกมานี่
อืม
โอ้เสียงหยังล่ะแม่ยายเขาว่าเสียงเสียงลมผ่านผ่านม่าน
อืม วันนี้อะอะวันนี้ออกมาแล้วติจ้า
เสียงหยังคุณยายมีอะไรกันไลฟ์สดเขาว่าน้องการ์ตูนเรื่องหนังจ้าเรื่องหยังจ้าตาชัยกับยายจันพัทยาฝนตกเย็นๆครับ
ฮะ <laughs> เขาโคตรเขาเขาโคตรมีอยู่จักกระสอบ
หาบ่
ห้ากระสอบ
ประมาณนี้
ได้ส่ำนี้จ้า
มัน
เพราะว่าบ่ทันแก่
เพิ่นบ่กล้าเก็บหลายบางบางมันเพิ่นเพิ่นเลือกเอาแต่อันดีๆให้
คันสองคันสองมื้อสิสิอันนี้
จ้า
มันอ่อน
โอ้ต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องคันสองมื้อสิได้เบิดพอดีคันสองมื้อสิได้เต็มคันรถค่ะได้ห้าได้ได้ห้า จ้าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็สิออกไปแล้วค่ะ <laughs> อ้าวฝนสิตกอึ่งฮ้องลั่นเลยติเขาว่า คือเนาะโอ๊ย
บ่ได้เขาพูดอย่างวันนี้ <laughs> กูเนี่ยพูด
ก็ได้ข้าวโพดเราอยู่นั่นเด้โอ๊ย
บ่ได้บักแตงแล้วเจ้าหยังแก่บัด
บอกว่าวีดปล่อยลมออกแหน่สาวเจ้ยเขาว่าโอ๊ยตายๆๆ Hello from ยู เอส เอ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อโอ๊ยๆเพิ่งเห็นจ้ะกำลังปิ้งหมูมันๆควบคุมไฟไหม้น้ำมันหยดอยู่จ้าฮะ
มันยืนท้องจ้ามันยืนท้อง
อ๋อ น้องป้าโอ้กำลังย่างหมูติระวังหมูไหม้เด้อน้อง
เออ เออ
วันนี้ไปตรวจเลือดยังไม่ได้ดูคลิปเลยจ้าเดี๋ยวจะไปดูเด้อจ้าเขาว่าบ้านสาวเจ้ยอยู่ใกล้บ้านน้องอีญ้อบ่ครับอยู่ใกล้ๆค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านน้องอีญ้อ
มันโหลดบ่เลยจ้ามันยืนท้อง
โอ้ย กินมันแก้วกินมันแก้วบ่สุกสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอื้อยเจ้ยคักเนาะข้อยก็ยึงยึง
ยืนมา
โอ้อ๋อน้องน้องน้องโอ้ยเพิ่นเสียดายเสียดายคันแม่นผู้ใดตดก็ได้
ยืนมาสิทันโต
<laughs> พี่อิงน้องอามอ๋อฝนตกฝนตกอึ่งฮ้องฝนตกจ้าอึ่งคือฮ้องแท้อ๋อน้องนิตยาอ่า
มันอดบ่ได้เว้ยมันยืน
พี่น้องไผน้อคือตดดีแท้เขาว่าไอ้
มันยืนมันอดบ่ได้
ไอ้ไอ้ต้อยไอ้ต้อยพี่น้องไอ้ต้อยนั่นแหละเอาไปแหน่อื้อบ่อันนี้ตายๆๆ <laughs> อ้อฟังแต่เสียงหัวยายก็พอแล้วก่อนนอนเนาะค่ะเนาะก่อนนอนอืม
<laughs>
ได้หยังกินข้าวแลง
แต่ปลาทอด
ปลาหยังทอดอย่าบอกนะว่าปลาทูปลาหน้าหยิก
ปลาหยังที่เขาซื้อโลละร้อยสองโอ้เนี่ยโลละร้อยห้าสิบแม่ปลาหยัง
จักแหล้วโลละร้อยห้าสิบ
ปลาสลิดอิหยังเขาเอิ้นปลาหยัง
อ๋อบ่แม่น
ปลาแดดเดียวแหม
ปลาไอ้นั่นปลานิลแดดเดียวก็มี
บ่แม่นปลานิลแดดเดียวตัวนี้ปลาแบบ
โอ้ปลาสลิดน่ะเจ้าคือหาซื้อกิน
อืม อื้อก็ลูกสาวเพื่อนเอามาให้อิหยัง
น่ะอุ๊ยมี
พี่ฮักพี่ฮัก
มีของดีบ่แจกตั่วนี่
อืมเขาเอามาให้เขาถอดไปให้สองตู้
อ่า
มันมีบ่หลายเอาแต่ผักแต่หญ้ามาให้ติ
อีแม่เลิศน้องสนมเพิ่นเพิ่นลงเดือนใดอีแม่เลิศน้องสนมเพิ่นลงเดือนใดแบบใดอ๋อลงปลาบ่
ลงป่าไปลงป่าบ้านใด
บ้านน้องสนมเขาบ่เคยลงปลานะเขาเฮ็ดเป็น
เป็น
น้ำ
เนาะ
น้ำประปา
อืม
สวัสดีจ้าน้องเจ้ยคุณยายขอฟังชัดๆแหน่จ้าเสียงตดจ้าหนึ่งสองสาม
<laughs>
<laughs> รีเพย์เด้อค่ะเด้อ
มันมันเศร้ายืงแล้ว
เอฟ ซี จากเบลเยียมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อคันอ่านบ่ถูกเพราะว่า
ยายเศร้ายืงแล้ว อืม
อ่านบ่ถูกอีหลี
อืม
<laughs> ยุวดีแก้ว สวัสดีจ้ะสาวเจ้ยยายจาเมกามื้อนี้มาทันไลฟ์สดจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งแป๊บหนึ่งเพราะว่าสิเอาข้าวโพด
อืม
ไปส่งหลวงพ่อ อุ้ยได้บ่พอบ่พอคู่เด้อปานนั้นว่าสาวเจ้ยเว้าออกไปแล้วว่าสิอ่าแจกแจกบักแตงโมคันสิคันสิไปคันสิไปเก็บแตงโมตอนนี้ก็มันก็มืดสิไปเยียงไฟฉายเก็บก็จั่งใด
แล้วก็บอกคือกัน เอาของคุณใหญ่ <laughs>
เนาะของผู้ใหญ่ก็มีอยู่บักแตงโมแต่ว่ามันมืด อุ้ยเราอุตส่าห์ไปพยัคฆภูมิ
อืม
เราสิไปเหมาแตงโม เอาไป เอาไปเฮ็ดโรงทานบัดทีนี้เพิ่นก็สิเตลิดมาพี้ท่านก็สิเตลิดมา อ่าทางท่าตูมทางอำเภอท่าตูมแต่สาวเจ้ยอยู่อำเภอสนมก็สิเอาข้าวโพดนี่ไปส่งให้ท่านอยู่ปั๊มปตท.อำเภอท่าตูม คืนนี้ จักหน่อยๆนี่แหละค่ะ
จ้าแล้วโทรมาเราก็บ่เลยบ่อันนี้กัน
แม่น
ยังไลฟ์สด
สวัสดีลูกสาวเจ้ยสบายดีนะลูกไม่ค่อยได้เขียนแต่ติดตามตลอดนะลูกขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณแม่
อืม
ขอบคุณหลายๆค่ะ อิหยังน้อนี่เนาะอ่านบ่ออก ไอวิทย์อ่านให้พังแหน่ J O S H U R U A
อืม เออ
บุญเลิศ
บ่แม่นอันบุเลิศจั่งใดมีจี้
<laughs> บุญเหลือนางนี้
น้องมิว น้องมิวว่าสวัสดีจ้าเอ่ยเจ้ยคุณยายนอนหลับฝันดีเด้อจ้า
จ้า
กลุ่มดองส่ง ส่งมาได้บ่จ้าอยากกินจ้า จั่งใดล่ะยายเลิศ
ส่งหยัง
ผักกุมดองผักกุมผักกาม
อืม
เออ
มันเขาส่งเขาบ่ฮู้ยายบ่เคยส่งเด้นอกจากสาวเจ้ยสิส่ง
<laughs> นั่น
อือ
บ่บ่รับปากแหมค่ะพี่น้องคัน มันเป็นนี่สิส่งแบบใดดี
นอกจากไปมาเอง
นอกจากว่าหมู่เราสิ คนแหน่เพิ่นมาบ่เป็นอีหลีใด
นะโอ๊ย
อือ
มาง่ายคือสิตายนี่
มาง่ายผักกามนี่มาง่ายกว่านี่
มาสองวันมาสองวัน
มาสองวันสามวันนี่แหละคันสิเอาแบบอันนี้
สองวันสามวันแล้วก็เทน้ำทิ่ม
น้ำไม่ใช่นั่ง
<laughs> เทน้ำทิ่มแล้วก็
อะ แต่ว่าก่อนสิเทน่ะสองสามวันคือว่าต้องกลับ
ล้างอืม อืม ครับครับให้มัน
กลับให้ให้มันสูนให้มันสูนทั้งทั้งนี้มันสูนแล้วมันเฉาแล้วทั้งอันนี้ก็ต้องกลับจั่งซี้นะ
สะสองวันสามวันแล้วก็เททิ้ง
แล้วก็ อืมเททิ้ง
เททิ้งแล้วก็เอาน้ำใหม่ใส่แล้วก็เอาเอาเกลือใส่โอ้ยบัดนี้แจ๋วได้เลย
คันสิเฮ็ด ก็แจ่วได้ไปเรื่อยๆมันสิบ่บูดคันแม่นสิเฮ็ดแบบตลาดได้กินไวก็คือใส่น้ำซาวข้าว ใส่น้ำซาวข้าวก็กินกินแล้วมันจะมันมันคัน
เฮ็ดง่าย
มันสิเสียไวอะนะคันแม่นเฮ็ดแบบอันนี้ก็แช่น้ำเกลือน้ำสุดท้ายก็กินได้เรื่อยๆเอาแค่ไว้นำถังนั่นแหละกินได้เรื่อยๆว่าซั้นก็แช่ตู้เย็นนั่นแหละพี่น้อง เสียงลมผ่านช่องแคบ อ่าวใหญ่จ้าเขาว่าบ่แม่น
ลมอีหยังลมมันโชยมา
ล มพัดตึง
ลมมันโชยมา
ตึง ฝนตกไปจับอึ่งเขาว่า
พัดไป
เนี่ยฝนตกไปจับอึ่ง
มันเซาลิ้นแล้วบ้านเฮา
เมื่อกี้ลิ้นอยู่สองเม็ดเศร้าลิ้นแล้ว หน้าใสหน้าเกียงดีแต่น้อคำนี่เขาว่าด้วยรัก
มันยายสิเหน็บ
คำเปียงสมบัติมากเสียงลมผ่านช่องแคบอ๋อตัวนี้โอ้ย ตัวนี้โอ้ขอโทษด้วย
มันหยัง
เป็นหยังยายเลย
มึงแล่นไปไส
สวัสดีคุณยายสาวเจ้ยบ่าววิทย์อยู่ไสคือบ่มาผากแน่ เอาไอวิทย์
เสียงผางม่วนๆเด้อ
พูดหามานี่จะข่าวสวัสดี มานี่สวัสดีครับดิ สวัสดีจ้าคุณยายน้องเจ้ย
โอ้ ย
ยายยิ้มสวยๆ
มานั่งกับแม่ลูกมานั่งกับแม่
ให้คอยแน่มักยายหลายนี่
มานั่งกับแม่ลูก
ผมไปเตรียมรถก่อนครับพี่น้อง
เร็วๆไปเตรียม
อืม
สวัสดีครับ
รถก่อน เออ
เตรียมรถครับ
หลับฝันดี ยายยิ้มสวยๆให้คอยแน่ยายยิ้มสวยๆยิ้มยิ้มแห้งๆโอเค
ฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับผม
อืม <laughs> นี่ยายสาเขาเอาข้วยแงะเลย
หือ
ผู้ใหญ่บ้านเขา
มันดึกแล้ว
เขาจะเปิดประตู
หือ จะโดยออกมาด่าเด้
สวัสดีจ้ะ กินข้าวแลงกันแล้วบ่จ้ะ
คิดแล้วจ้ะ
พ่อลูกทำกินในถิ่นไทยพิรัตกันมาเนาะ มาขาวคักจ้าน้องนิปุนชาแนลน้องฟ้าโอ้ยคนหมานเนาะที่จะได้กับหมาน
อืมอุ้ยจะดูดไปปิดไฟละอืมอืม
เอ่ยขึ้นหนาสวยใสแท้จ้าเอ่ยเจอคนสวยน้องมิวว่าอุ้ยเอ่ยขายครีม
ว่ะ
หน้า หน้าใสไร้สิว ไร้ฝ้าเด้อจ้ะเด้อ ขายเองใช้เองใช้ดีต้องบอกต่อ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้าเด้อจ้ะเด้อติดต่อซื้อครีมหน้าใสกับสาวเจ้ยได้ รีเพย์ฟังก็ได้ค่ะสวัสดีจ้าน้องเจ้ยทิพอาภาสืบสอน อ่อนนภาสีงามดองบ่เป็นจ้าแต่อยากกินจ้าตอนนี้อยู่มหาชัยไปไหนไม่ได้จ้า อ๋อเขาล็อกดาวน์แม่น
มหาชัยแม่
โอ้ยเนาะ แต่ลิตูนดี <laughs> อีหลีเลยโควิดนี่
คนอยากอยากได้
คนอยากก็อยากว่าคนเคยจำรสชาติได้
อืมแต่ลูกสาว พูดแต่ลูกแต่ลูกแต่อีจึงหน่อยยังมาละอย่าลืมเด้อแม่ฝากไปแน่ได้สองเด้อเพิ่นว่ะ
น้ำไปด้วยแล้วใส่กระปุกปิดแน่นๆส่งได้จ้ะ
เออมันอยากแห่ อืม
ผักกุมเคยให้แม่ส่งมาแล้วเขาว่าใส่ ใส่กระปุกใส่น้ำไปนำอย่า
นะ
เคอรี่บ่รับของเปียก
แม่น
แฟตบ่รับของเปียก
เรียนที่อยู่บ่ล่ะ
เจ เอ็น ที ก็บ่รับของเปียก
ขออนุญาตเอ่ยนามเด้อครับ
ไปรษณีย์ก็บ่รับของเปียก
อืม
นอกจากสิห่อไปรถทัวร์
ต้อง
นอกจากว่า
เขา
นอกจากว่า ไปนำรถทัวร์หรือว่า
แม่น
ใส่ลังโฟม แม่นบ่ ลังโฟมน้อยจักบาทบุ
นอกจากคนผากไปนำคนไกลๆก็
อือฝากไปนะ
คนใดสิอยู่ไสอยู่ไส <laughs>
ไผสิไป สมมุติว่า เออ เขามีรถตู้ไปจั่งซี้มันก็
อืม อืม แม่น มันสิบ่คุ้มบ่
บ่ต้องบ่ต้องใส่น้ำก็ได้มั้ง ลองเบิ่ง ลองเบิ่งท่านหนึ่งผู้ใดสิเป็นท่านที่โชคดีเด้อค่ะเด้อ ทัก ไลน์มาเด้อค่ะเด้อพักเอ่ออีกประมาณสามมื้อคันมื้อสิสิได้ส่งก็มื้อที่สี่มื้อนี้วันหยัง
โอ้มื้อที่ห้า
มื้อที่ห้าพู้นน่ะ
มันสิได้ส่งก็มักอีกน้ำหนึ่งแล้วเนาะ
คันแม่น มัก
อืม
มักเขามักน้ำเกลือ อืมแม่น
ก็มักน้ำเกลือต่ออีกมื้อ
อืม
แม่นสิให้มันแซ่บอีหลีสูตรสูตรของเรา
หนึ่งว่ะ ก็มื้อที่ห้าตั่วเนาะ
สูตรสูตรของสาวเจ้ยสูตรของคุณยายสูตรของสาวเจ้ยสูตรเดียวกัน
แจ่วกับป่นปลาทู
ไป ชลบุรีฝนตก หลายเน้อวันนี้สาวเจ้ยคุณยายฝนตก
จ้า
เอาหาโลเด้อพี่เจ้ยโอ้
<laughs>
อ่า
นั่นแหละมื้อนี้ว่าไปขึ้นไปขึ้นมื้อนี้
นี่แหละ ขอขอขอเจ้าหนึ่งก่อนสิลองก่อนคันแม่นอันนี้ย้านเสียความรู้สึกนะคันแม่นมันเป็นจั่งใดจั่งใดแต่ว่ามันแซ่บอีหลีเดะกินกับป่นปลาป่นกบป่นเขียดป่นปลาทูใส่น้ำแหน่อื้อขนาดกินข้าวแล้วเดะนี่เว้ามาแล้วก็กลืนน้ำลายเอือกเอือกแจ่วผักกาด
อืม แซ่บ ผักกุมนี่แซ่บ แจ่ว แจ่วป่นหยังก็แซ่บ
วราพรทองมาติดตามทุกคลิปเลย ค่ะ เป็นคนใต้แต่ชอบดูการเป็นอยู่ของคนอีสานบางบางคำพูด ก็ฟังไม่รู้ว่าพูดอะไรกัน แต่ก็สนุกดีค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเด้อ
อือฮึ
แล้วเจ้ยสิฝากของแบบนี้ต้องเอาไปอัดแข็งก่อน สองถึงสาม มื้อ
<chuckles>
แม่นถือคำเพิ่นว่านั่นน่ะเราใส่โฟม
เออใส่โฟม จับอึ่งมาต้มแหน่ครับ ที่อยู่ข้างหลัง นี่นี่อึ่ง
<laughs>
<laughs>
อึ่งตัวนี้มัน
สวัสดีจ้าน้องหนองคาย
กินบ่ได้มันขิว <laughs> อืม
หนองคายฝนตกเขาว่า มาใช่นำแหน่เด้อพี่เจ้ย <laughs> พี่อิงน้องอาม <laughs> น้องงัวเพิ่นก็ส่งมาให้กินได้แม่นๆส่งส่งใส่กล่องโฟม
อืม
สั่งครีมได้ที่ไหน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด ศูนย์ สี่ สี่ เก้าเด้อค่ะเด้อ ไอ ดี ไลน์ สาวเจ้ยที่ที่สาวเจ้ย
ปีหนึ่งนี่กินเทื่อหนึ่งได
Facebook เอ่อ เอ่อ เพจก็ได้ สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะค่ะ พิมพ์ไปในเพจก็ได้
ปีหนึ่งนี่กินเทื่อหนึ่ง
อินบ็อกซ์มา
แม่นบ่
สำบายสำบายดี
อือ กูมักแท้อันนี้
from ยู เอส เอสบายดีค่ะ
อือ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยายมานอนด้วยเหรอจ้าสาวเจ้ย
จ้า <laughs>
ยายละมาเล่นนำแล้วแล้วแล้วถือตาทองไล่ออกจากเรือน
<laughs>
อรุณรัตน์บุญไทยสวัสดีค่ะ สาวเจ้ยและยายเลิศค่ะ บอกยายเลิศด้วยค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ
จ้า
ยายน่ารักอารมณ์ดีชอบชอบติดตามทุกคลิปจากสาวเจ้ยไปแล้วประเทศนี้เราก็ไปเตรียมรถได้เวลาไปแล้วเพราะว่าหลวงพ่อท่านโทรมาแล้วอาจจะเอาข้าวโพดไปส่งอยู่
อืม
บอกนี่แล้วก็ต้องรถมา
ปั๊มปตทท่าตูมผู้ใดอยู่ใกล้ชิดตรงนั้นซื้อขนมมาผากให้เด้อค่ะ เด้ออยู่หม้องนั้นแหละผู้ใดอยู่แถวท่าตูม
<laughs> ไป
อ่ามีเซเว่น
ไปนั่งหน้าร้าน ไปนั่งร้านเด้อ
แม่นมี มีเซเว่นยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ผู้ใดอยู่ท่าตูมเบิ่งตอนนี้บางบางคนเพิ่นก็นอนแล้วเนาะจะไปขอปากกะตู้ผู้ใดได้นอกจากเซเว่นซื้อขนมไว้ผากแหน่เดี๋ยวไปก่อนค่ะ
<laughs> จ้า
เดี๋ยวไปส่งข้าวโพดก่อนส่งข้าวโพดกลางคืนเลยนี่ <laughs> มื้ออื่นถ้าไปรับข้าวโพดแจกอยู่เอ่อวัดพระสมุทรเจดีย์เด้อค่ะข้าวข้าวโพดน้องสาวยายจาเมกาข้าวโพดข้าวเหนียว
อืม อร่อยดีอร่อยดี
หวานเหนียวนุ่มค่ะ
อืม
คันไปทันก็ทันบ่ทันก็คือบ่ทัน พาไปขุดหญ้าแหน่เด้อติดตามทุกวันเพิ่นว่าค่ะค่ะค่ะไปขุดหญ้าขุดไอ้อิหยังเกาะ
ย่านหยัง
เฮ้ยหญ้าอิอืมนั่นเด้เออ
<laughs>
แล้วก็หากบักนาวป่าแล้วก็ไอ้อิหยังหนวดฤาษีอืม
อืม
ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อขอตัวก่อนขอตัวก่อนขอบคุณทุกๆกำลังใจค้าขายร่ำรวยจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสบายดีค่ะ
หมอย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะแล้วคันคอยว่าคัน